การสูญพันธุ์ครั้งที่ ห้า ปลายยุคครีเทเชียส ประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อนอุกกาบาตยักษ์ชนโลก อุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนพื้นที่บริเวณคาบสมุทรยูกาตัน ประเทศเม็กซิโกก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตชิกชูลู การชนนี้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูก สภาพอากาศเย็นลงและความมืดปกคลุม ฝุ่นละอองและเศษซากที่พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำให้บังแสงอาทิตย์ เป็นเวลาหลายปีอุณหภูมิโลกเย็นลงอย่างรวดเร็วการสังเคราะห์แสงหยุดชะงักห่วงโซ่อาหารพังทลาย มีการปะทุของภูเขาไฟในอินเดีย ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นทำให้อากาศผันผวนระหว่างร้อนและเย็น ทำให้ไดโนเสาร์ยกเว้นนกสูญพันธุ์ไปทั้งหมด สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์รวมถึง สัตว์ทะเลพืชบางชนิดที่สังเคราะห์แสง สัตว์บกขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ การสูญพันธุ์ครั้งนี้เปิดโอกาสให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพัฒนาขึ้นมาแทนที่ไดโนเสาร์ในฐานะสิ่งมีชีวิต และเป็นช่วงเริ่มต้นของยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนำไปสู่การกำเนิดของมนุษย์